بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ เหตุการณ์ต่างๆในวันกิยามะห์ เป็นเรื่องที่ผมได้พูดคุย ทำความเข้าใจกับพี่น้องมาโดยตลอด เราพูดคุยกันมาถึง เหตุการณ์ที่8ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของมนุษย์ทุกคน เหตุการณ์ตรงนี้ก็คือ การสอบสวน การชำระบัญชีต่างๆแห่งการงานของมนุษย์ โดยละเอียด ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์เป็นผู้ที่จะสอบสวนชำระบัญชี ของการงานของมนุษย์เนี่ยด้วยตัวของพระองค์เอง ซึ่ง มีกฎเกณฑ์ในการชำระบัญชีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสเอาไว้ด้วยตัวของพระองค์เอง ขอทบทวนตรงนี้นิดนึงก็คือ กฎเกณฑ์เหล่านั้นเนี่ยเป็นกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮ์จะใช้ชำระบัญชีต่างๆแห่งการงานของมนุษย์ ข้อที่หนึ่งก็คือ มนุษย์ทุกคนจะได้รับความยุติธรรม งานทั้งหมดที่เป็นความดีอัลลอฮ์ตอบแทนด้วยความยุติธรรม ความชั่วที่ได้ทำลงไปอัลลอฮ์สอบสวนอัลลอฮ์ลงโทษด้วยความยุติธรรม เพราะนั้นจะไม่มีชีวิตใดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะมนุษย์คนไหนก็ตาม ได้รับความอาธรรมในการชำระบัญชีแห่งการงานแม้แต่เล็กน้อย กฎข้อที่สองก็คือ อัลลอฮ์ นะครับได้ตัดเอาไว้นะครับว่าไม่มีใครรับผิด แทนผู้อื่นได้ พ่อรับผิดแทนลูกไม่ได้ลูกรับผิดแทนแม่ไม่ได้ สามีรับผิดแทนภรรยาไม่ได้ วะลาตะซิรุวาซิรอตุนวิซรออุครอ ไม่มีผู้ใดที่จะรับผิด นะครับรับผลแห่งการงานแทนผู้อื่นได้ กฎข้อที่3ก็คือสำหรับความดี ที่มนุษย์ได้ทำลงไป พออัลลอฮ์ชำระความแล้วความดีต่างๆเหล่านั้นจะถูกตอบแทน ด้วยสิ่งดีงามต่างๆมากกว่าความดีที่ได้ทำลงไป อย่างต่ำเนี่ย10 เท่า เรื่อยไปจนกระทั่งถึง700เท่า หรือมากกว่า700เท่า ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ หรือเป็นการตอบแทนความดีโดยที่ไม่มีขีดจำกัด ยิ่งมากมากเท่าไหร่ด้วยความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และกฎข้อที่4ก็คือ ทำผิดอะไรไปก็ตามแต่ เวลาจะโดนลงโทษนะอัลลอฮ์เอาความอัลลอฮ์ลงโทษเท่าๆกับจำนวนความผิดที่ได้ทำไป โดยไม่เพิ่มนะครับ นี่คือกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้วางกฎเกณฑ์แห่งการสอบสวนชำระความ ในบัญชีต่างๆแห่งการงานของมนุษย์นะครับ เรามาถึงประเด็นตรงที่ว่าการงานอะไรบ้างที่มนุษย์จะถูกสอบสวน ได้เรียนให้พี่น้องทราบไปในครั้งที่แล้วนะครับว่า สำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธแล้ว คนปฏิเสธทุกคน จะถูกสอบสวนเรื่องการปฏิเสธศรัทธาเป็นเรื่องแรก หลังจากนั้นอาธรรมในเรื่องใดๆอัลลอฮ์ก็จะสอบสวนทีละข้อทีละข้อในเรื่องของความชั่วในเรื่องของการอาธรรม และสำหรับบรรดา ผู้ที่เป็นมุสลิมแต่ว่าสิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิม อัลลอฮ์จะสอบสวนเรื่องนั้นเป็นอันดับแรก ไม่ว่าจะเป็นการตั้งภาคีหรือการดูถูกเหยียดหยามศาสนาของอัลลอฮ์จนกระทั่งสิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิมเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะถูกสอบสวนเป็นอันดับแรกนะครับก็แปลว่า สิ่งที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บรรดาผู้ปฏิเสธอัลลอฮ์สอบสวนเป็นอันดับแรกก็คือเรื่องปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ สิ่งที่ใหญ่ที่สุด สำหรับคนที่สิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิมอัลลอฮ์สอบสวนเป็นเรื่องแรกก็คือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นะครับ มาถึงข้อที่สอง มนุษย์นั้นจะถูกสอบสวนในการงานต่างๆทั้งหมด ไม่มีเว้นเลยแม้แต่น้อย นะครับ ทุกการงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การงานทางด้านจิตใจก็โดนสอบสวนด้วยได้รับการตอบแทนด้วยถ้าจิตใจ มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาตรงนี้ก็ถูกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนำเอามาพูดนำเอามาสอบสวนแล้วก็ได้รับความดีไปตามที่คนคนนั้นได้ขนขวายเอาไว้ ในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งนะครับ สองอายะห์ด้วยกันที่อยู่ในสุเราะห์อัลฮิจร อายะห์ที่92และก็อายะห์ที่93อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ฟะวะร็อบบิกะลานัสอะลันนะฮุมอัจมาอีนอัมมากานูยะอ์มะลูน ดังนั้นขอสาบาน นะครับด้วยพระผู้อภิบาลของเจ้า หมายถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอานอายะห์นี้มานี่นะครับ อัลลอฮ์ก็สาบานด้วยตัวของพระองค์เอง เราจะได้สอบสวนพวกเขา ทั้งหมดทุกอย่างที่เขาได้กระทำเอาไว้สอบสวนโดยละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นการที่ถามว่ามนุษย์จะถูกสอบสวนอะไรบ้าง คำตอบคำเดียวก็คือทุกอย่างที่มนุษย์ทำเนี่ยอัลลอฮ์สอบสวนทุกอย่างเลย แต่ว่าในข้อที่แล้วเนี่ยเรียนให้พี่น้องทราบนะครับว่า ในหมู่ผู้ปฏิเสธอัลลอฮ์สอบสวนเรื่องปฏิเสธเป็นเรื่องแรก ในหมู่ผู้ศรัทธาที่สิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิมอัลลอฮ์สอบสวนเรื่องการตั้งภาคีเป็นเรื่องแรกนะครับ และต่อมาก็จะเป็นการงานต่างๆโดยละเอียดของมนุษย์นะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นผู้สอบสวน ข้อที่3พี่น้อง มนุษย์จะถูกสอบสวนเรื่องความโปรดปรานต่างๆที่ได้รับในดุนยา พี่น้องตรงนี้ต้องเป็นสิ่งที่พี่น้องต้องระมัดระวังให้มากๆนะ ความโปรดปรานต่างๆที่เราได้รับในดุนยาเนี่ยถูกสอบสวนหมดเลยพี่น้อง อะไรบ้างนะที่เป็นความโปรดปรานที่เราได้รับ เสื้อผ้านี่ก็โดนสอบสวนพี่น้องหามาได้อย่างไรเอาเงินฮาลาลหรือเงินฮารอมไปซื้อมา ซื้อมาแล้วนี่นะเสื้อผ้านี่นะพี่น้อง ไปแขวนไว้ในตู้ แขวนโชว์เอาไว้งั้นนะไม่ได้มาใส่เลยนะพี่น้องโดนสอบสวนด้วยเพราะถือว่าเสื้อผ้าที่ได้รับมาเป็นความโปรดปรานที่ได้รับมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่สอบสวนเรื่องความประพฤติความปฏิบัติในอุปนิสัยในพฤติกรรมของเราอย่างเดียวนะพี่น้อง เนี่ยหมวกเนี่ยก็โดนสอบสวนด้วยบางคนมีหมวกแต่ละประเทศนะโอ้โหบางทีไปดูในตู้โชว์เนี่ยหมวกนี่นะมาจากไนจีเรียนะหมวกอันนี้นะอียิปต์นะหมวกอันนี้นะอูกันดานะหมวกอันนี้เนี่ยกีเนียนะ รูปทรงสีสันโอ้ดูแลสวยใส่ไว้ในตู้โชว์อย่างเดียวนะโชว์มาแล้ว10 กว่าปีพี่น้อง ไม่ได้เอามาสวมใส่เลยโดนสอบสวน ความโปรดปรานทั้งหมดพี่น้อง อะไรบ้างนะเครื่องใช้ไม้สอยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บ้านที่มีตู้โชว์เนี่ยพี่น้องตรงนี้ขอพูดละเอียดสักนิดหนึ่ง แวะตรงนี้กันสักนิดหนึ่งเรากำลังพูดคุยกันในเรื่องที่อัลลอฮ์จะสอบสวนในวันอาคิเราะห์ ในประเด็นที่3นี้อุลามะบอกว่ามนุษย์ถูกสอบสวนในเรื่องความโปรดปรานต่างๆที่ได้รับในดุนยาทั้งหมดเนี่ย มีอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างแง่เดียวนะเรื่องเครื่องใช้ไม้สอยเรื่องเสื้อผ้า อัลลอฮ์สอบสวน มีไว้อวดหรือเปล่าอัลลอฮ์สอบสวน เครื่องใช้ไม้สอยเนี่ยนะพี่น้องเป็นเรื่องที่ดูแล้วสังคมบ้านเรานี่หนักหนาสาหัสมากเหลือเกินพี่น้อง อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน บ้านที่มีอันจะกินสักนิดหนึ่งเนี่ย ตู้โชว์นะพี่น้องเห็นไหมตู้โชว์เนี่ยมีเอาไว้ทำไม มีเอาไว้ซื้อของสวยๆงามๆเข้าไปตั้งเอาไว้แล้วก็โชว์ให้คนอื่น เขาเรียกว่าตู้อะไรนะ ตู้โอ้อวดเนี่ยนะ ตู้โอ้อวด และโอ้อวดในหลักการอิสลามเนี่ยมันมีไหมพี่น้อง มันถูกต้องไหมมาใช้ได้ไหม ซื้อชามโอ้ดูสวยงามมาตั้งโชว์เอาไว้ แก้วเนื้อดีๆเอามาตั้งโชว์เอาไว้ นะครับช้อนทองเหลืองดีๆเอามาโชว์เอาไว้ นะครับเครื่องใช้สเตนเลสที่มันยี่ห้อดีๆซื้อมาไม่ได้ใช้เอาไปโชว์เอาไว้ เอาไปอวดเอาไว้พี่น้องเขาเรียกว่าตู้โอ้อวด ตู้อันนั้นเนี่ยอย่าเรียกว่าตู้โชว์เลยตู้โอ้อวดเวลาแขกไปใครมาก็มาดูมาเอาไว้อวดเขา ไม่ได้นำเอามาใช้พี่น้องโดนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวน เสื้อผ้าของสตรีเนี่ยมีเอาไว้มากๆเลยนะ โดนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวน สตรีมุสลิมะเนี่ยมีอยู่ข้อหนึ่งพี่น้อง ต้องเตือนกันเอาไว้นะ ชุดเจ้าสาวในวันแต่งงาน ตัดทำไมไปเย็บทำไมให้มันสวยเลิศหรู แล้วก็ใส่ครั้งเดียว ใส่วันแต่งงานแหละครั้งเดียว คงไม่มีใครตั้งใจนะใส่ชุดแต่งงานตรงนี้เดี๋ยวเลิกกับผัวคนแรกนี่แล้วเดี๋ยวสามีคนต่อมาแล้วก็จะใส่เป็นครั้งที่สองไม่มีใครตั้งใจอย่างนั้นหรอก และที่ตัดกันมาใส่ครั้งเดียว พี่น้องทำเหมือนกับมุสลิมาบางคนไม่ได้หรือ ชุดฮิญาบเนี่ยปิดมิดชิดคุมอัลฮัมดุลิลลาห์เป็นชุดเรียบๆสะอาดตา นะครับแล้วหลังจากแต่งงานกันแล้วก็ใส่ได้อีกใส่ได้อีกใส่ได้อีกจนกว่ามันจะขาดเปื่อยไป แต่ไอ้ชุดที่เป็นชุดเจ้าสาวเนี่ยติดตรงนั้นติดตรงนี้ถ้าไปใส่เดินงานบุญอื่นๆนะเขาก็หาเป็นเจ้าสาวก็เลยไม่ใส่ ก็เลยได้ครั้งเดียวแหละหลังจากนั้นแขวนโชว์เอาไว้ พอแต่งงานไปได้ปีหนึ่งอ้วนใส่ไม่ได้แล้ว ใส่ครั้งเดียวราคาเท่าไหร่ครับพี่น้อง 30,000 เจ้าสาวบางคนเนี่ยชุดใส่ 2-3 ชุดตัดเอาไว้ในตอนแต่งงานแสนกว่าบาทพี่น้อง อันนี้ชุดใส่ตอนกลางคืนนะวันศุกร์ดิบอันนี้ชุดใส่ตอนที่รับแห่นะอันนี้หลังจากรับแห่แล้วกินเลี้ยงตอนกลางคืนนะใส่ชุดนี้นาอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเป็นชุดที่เลิศหรูเอาละ มันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงชอบของสวยๆงามๆแต่ว่าใส่เพียงครั้งเดียว3ชุดแสนกว่าเนี่ยพี่น้อง อายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหม แล้วอยากจะได้รับความโปรดปรานจากพระองค์ก็ไปทำในสิ่งที่พระองค์ทรงโกรธกริ้วไปทำในสิ่งที่หมู่บัซเซต สิ่งที่มันฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย อย่างเนี้ยพี่น้อง ถูกสอบสวนเรื่องความโปรดปรานต่างๆที่ได้รับในดุนยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้นะครับว่าซุมมะลาตุสอาลุนนะเยามะอิดินอานินนะอีม จากสุเราะห์อัตตะกาซุรอายะห์ที่8เราอ่านสุเราะห์นี้กันมานะครับนานพอสมควร แปลว่าในวันนั้น พวกท่านทั้งหลายมนุษย์ทุกคนจะถูกสอบสวนเกี่ยวกับความโปรดปรานต่างๆที่ได้รับมาทั้งหมดโดนสอบสวนหมดเลย ท่านพี่น้องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ผมเน้นย้ำ ที่ เรื่องของเครื่องแต่งกาย เรื่องของเครื่องใช้ไม้สอย บ้านบางบ้านเนี่ยมีรถตั้ง3 คัน ใช้คันเดียว อีก2 คันก็เอาไว้ ขับโอ้อวดไปในงานต่างๆ อย่างเนี้ย มีเอาไว้ทำไมมันไม่ได้คุ้มกันเลยพี่น้องครับ ตรงนั้นเป็นสิ่งที่โอ้อวดตรงนั้น เป็นสิ่งที่จะต้องถูกสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของความโปรดปรานต่างๆที่ได้รับ บางคนนี่ผมตกใจนะพี่น้อง ชอบเป็นคนที่ อะไรนะ ชอบนาฬิกายี่ห้อดีๆเรือนหนึ่งหลายหมื่นบาทโรเล็กในยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยโอ้โหชอบ มีคนเดียวเนี่ยนะอยู่คนเดียวเนี่ยนาฬิกาประมาณ60เรือนพี่น้องใส่ไว้ในล็อกใส่ไว้ที่ใส่นะเก็บไว้ในหีบอย่างดีถึงเวลาก็แขกไปใครมาก็เอาออกมาแล้วก็ตั้งในตู้โชว์เนี่ยโชว์เอาไว้เหมือนขายเหมือนร้านขายนาฬิกาเลยแต่เป็นของคนคนเดียว เขาก็บอกว่าเขาก็ใช้อะนะ ใช้งานนี้ก็เอาเรือนนี้ไปทำงานเรือนนี้ไปเล่นตีกอล์ฟกับเรือนนี้อะไรต่ออะไรใช้หมดเลยเขาบอก60เรือนเนี่ยแต่ละปีเนี่ยไม่มีเลยเรือนไหนที่จะไม่ใช้ พี่น้องว่ามันเวอร์เกินไปไหม มันทำเกินไปไหมคนคนเดียวนาฬิกาเรือนหนึ่ง60,000 70,000 50,000มี60กว่าเรือนเนี่ยแล้วก็บอกว่าใช้ทุกเรือนอัลลอฮ์สอบสวนก็พร้อมที่จะต้องถูกสอบ พี่น้องว่าผ่านไหมคนประเภทเนี่ยผ่านไหม คนคนเดียวนาฬิกา เรือนหนึ่ง60,000 70,000เรือนเป็นแสนก็มี ใส่ตู้โชว์เอาไว้ แต่เขาบอกเขาไม่ได้เก็บเอาไว้เฉยๆนะใช้ทุกเรือนเลยแต่ละปี บางเรือนก็ใช้ 4-5 วันในรอบปี ซื้อมา100,000พี่น้อง อย่างเนี้ยถามว่าจะผ่านไหมกับการที่อัลลอฮ์จะรับชำระความหรือว่าอัลลอฮ์จะได้ลงโทษเอาโทษกับเขาในฐานะที่เป็นผู้ที่ฟุ่มเฟือย นาฬิกาเนี่ยพี่น้องก็ใส่ก็ เป้าหมายใหญ่ที่สุดก็คือดูเวลา และเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือเวลาละหมาดเนี่ย มีนาฬิกา50 60เรือนพี่น้องไม่รู้ว่าซุโบฮ์เนี่ยละหมาดกี่โมงอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน มีนาฬิกา50 60เรือนไม่รู้ว่าละหมาดอาซัดเนี่ยมันกี่โมง มีไปทำไมอะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องถูกสอบสวนตู้โชว์เนี่ยถูกสอบสวนเสื้อผ้าต่างๆโดนสอบสวน เอาแล้วเสื้อผ้ามีไว้เยอะๆแล้วก็ใส่ตู้เก็บเอาไว้ไม่ได้เอามาใช้เนี่ยโดนสอบสวนอีกประเด็นราคาแพงอะพี่น้องเสื้อผ้า บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยตัวเป็นหมื่น อาหรับบางคนเนี่ยใส่โต๊บเนี่ยนะตัวหนึ่ง50,000 บาทพี่น้องไม่รู้เอาผ้าที่ไหนมาตัด โดนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวนซุมมะละตุสอะลุนนะเยามะอิดินอานินนาอิม หลังจากนั้น พวกท่านทั้งหลายจะถูกสอบสวนถูกสอบถามถูกชำระความเกี่ยวกับความโปรดปรานต่างๆที่ได้รับ มุสลิมะบางคนเนี่ย เป็นคนที่ตามยุคสมัย ซื้อกระเป๋าเก็บไว้เยอะ กระเป๋าใบหนึ่งอ่ะพี่น้อง 50,000 บาทบางยี่ห้อโอ้โหมีเก็บไว้ประมาณ10กว่าใบ 50,000 บาทใบหนึ่งประมาณ 50,000 กว่าบาท10กว่าใบก็ 500,000 กว่าบาทร่วมล้านพี่น้องซื้อเก็บเอาไว้ กระเป๋ามันก็ใส่ของอะพี่น้องเอายี่ห้อมาติดหน่อยมันก็ไม่ได้หมายความว่าใส่แล้วเนี่ยกระเป๋าพาเราเหาะไปไหนมาไหนได้พี่น้อง ไอ้ใบละ 200-300 บาทมันก็คือกระเป๋าใส่ของได้เหมือนกันแต่ทำไมต้อง 50,000 ล่ะพี่น้องอัลลอฮ์สอบสวนในเรื่องต่างๆเหล่านี้มนุษย์ในยุคนี้เนี่ยกำลังหลงประเด็นต่างๆมากมายพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้ ตรงนี้แหละพี่น้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากเถอะวันนี้ที่พูดย้ำตรงนี้ทั้งที่หลักใหญ่ของเรากำลังคุยกันถึงเรื่องการสอบสวนชำระความที่อัลลอฮ์จะสอบสวนชำระความมนุษย์ประเด็นที่เรากำลังคุยตรงนี้ก็คือซุมมะละตุสอะลุนนะเยามะอิดินอานินนะอีมในวันนั้นพวกท่านทั้งหลายจะถูกสอบสวนเกี่ยวกับความโปรดปราน ทั้งหมดที่ท่านทั้งหลายได้รับ ตรงนี้แหละเป็นประเด็นเดียวที่ผมขอเน้นย้ำนะครับว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากเหลือเกิน รายละเอียดมีมากเหลือเกินที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของมนุษย์ นะครับที่มีได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วใช้ไปในทางที่ผิด ฟุ่มเฟือยหมู่บัซเซต ตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะ ที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอบรมที่จะต้องตักเตือนให้ข้อคิดกันอย่างมากมาย แม้กระทั่งเด็กกำพร้าเนี่ยพี่น้องครับเงินแทบไม่มีจะกินแต่มีมือถือใช้เด็กป.6 เด็กป.5 เนี่ยพี่น้อง อะไรกันอย่างนี้พี่น้อง มีความจำเป็นถึงขั้นไหนเชียว อยู่ป.5 ป.6 มือถือต้องมีใช้ ไม่มีเงินจะจ่ายค่าเทอม ไม่มีเงินจะกินก๋วยเตี๋ยวอาหารกลางวันแต่ว่ามีมือถือใช้นี่แหละความโปรดปรานต่างๆเหล่านี้พ่อแม่ต้องรับผิดชอบ ถ้าพ่อตายไปแล้วแม่ต้องรับผิดชอบถ้าแม่ไม่อยู่แล้วคนที่ดูแลเด็กกำพร้าที่ฟุ่มเฟือยอย่างนี้ต้องรับผิดชอบ ความโปรดปรานต่างๆทั้งหมดพี่น้องโดนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวนทั้งนั้นเลย มาดูหะดีษบทหนึ่งพี่น้อง บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมีดี อันอบีฮุรอยเราะตะรฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนะอัวละมายุสอะลุลอับดุเยามัลกิยามะฮ์ มินันนะอีมอายุกอลุละฮูอะลัมนุศ็อฮิฮละกะญิสมะกะวะนุรวิละกะวะนุรวิละกะมินมาอิลบาริด ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริง สิ่งแรกที่บ่าวของอัลลอฮ์ หมายถึงว่าเรื่องหลักๆเรื่องศาสนาเรื่องของอิบาดะห์ประเภทศาสนากิจโดนสอบสวนไปแล้วเนี่ยสิ่งแรกหลังจากนั้นที่มนุษย์จะต้องถูกสอบสวนอีกก็คือ ความโปรดปรานต่างๆที่ได้รับ เนียมะห์ต่างๆที่เราได้รับ จะมีการกล่าวแก่เขา อัลลอฮ์จะกล่าวแก่มนุษย์เหล่านั้นว่าเราไม่ได้ให้สุขภาพร่างกายที่ดีและสมบูรณ์แก่เจ้ากันนั้นหรือ ร่างกายที่ดีสุขภาพที่ดีอัลลอฮ์สอบสวน เท้าของเรายังเดินเหินไปไหนได้มือของเรายังยก ขึ้นลงขึ้นลงได้แต่ยกตักบีรละหมาดยกไม่ได้นี่โดนสอบสวนนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังยืนอยู่ได้ไม่เคยยืนละหมาดหูนี่ยังฟังอะไรทุกอย่างฟังได้แต่เรื่องศาสนาฟังไม่ได้หูประเภทนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวน <coughs> คนบางคนเนี่ยพี่น้อง ถ้าพูดตรงนี้แล้วมันก็เจ็บกันหลายๆคนนะแต่ว่าพี่น้อง <coughs> อย่าถือว่าเป็นเรื่องเจ็บเลย แต่ขอให้ถือว่าเป็นเรื่องที่ ตักเตือนกัน อะไรที่มันแทงใจดำพี่น้องก็ต้องกล้ำกลืนนะ หวังอยากจะให้พี่น้องเปลี่ยนแปลง บางคนเนี่ยผมเศร้าใจจริงๆเห็นแล้วชีวิตของเขาอัปยศมาก ร้องเพลงเก่งมากพี่น้องร้องเพลงเก่งมาก ของนักร้องในยุคปัจจุบันเนี่ยกี่อัลบั้มกี่อัลบั้ม นะครับเริ่มร้องขึ้นมาหน่อยนี่มันต่อได้หมดเลยทุกอัลบั้มแล้วของนักร้องทุกคนต่อได้หมดเนี่ยเป็นมุสลิมนะพี่น้อง แต่กุรอานอ่านไม่เป็นอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน บางทีไปออกแข่งขันทางทีวีเนี่ยนะพี่น้อง เขาเป็นเกมเล่นกันเนี่ยนะครับเกมต่อเพลงอะไรทำนองเนี่ยนะครับ ร้องเพลงขึ้นมาเพียงสองคำเนี่ย ไอ้ตัวนั้นต่อได้จบต้นเลย ตรงกลาง ครับร้องขึ้นมา 3-4 คำต่อได้ ทุกอย่างทุกเพลงนี่จำหมดเลยทุกอัลบั้มของนักร้องคนไหนก็ตามแต่จำหมดเลยแต่ว่ากุรอานอ่านไม่เป็นเนี่ยอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนไอ้ลิ้นประเภทเนี่ยที่เอาแต่ร้องเพลงกุรอานอ่านไม่ได้เป็นเนียมะอัลลอฮ์สอบสวนลิ้นของเรา ตาของเราเนี่ยใช้ดูทุกอย่างดูได้หมดแต่กุรอานดูไม่ได้ ดูช่องที่เป็นทีวีมุสลิมสอนเรื่องศาสนาดูไม่ได้คอนเสิร์ตที่ไหนดูได้หมด หูทุกอย่างนะครับหูของเราเนี่ยทุกอย่างฟังได้หมดยกเว้นเรื่องศาสนากุรอานฟังไม่ได้ความโปรดปรานต่างๆเหล่านี้พี่น้องโดนอัลลอฮ์สอบสวน อินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อไปจะได้เน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกสักครั้งหนึ่งเกี่ยวกับความโปรดปรานที่เรา ได้รับแล้ว ทำไมเราจึงไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องใช้ให้ถูกวิธี แล้วเมื่อใช้ถูกวิธีแล้วมันจะนำเราเข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ความโปรดปรานที่มนุษย์ได้รับจากอัลลอฮ์นั้นมากมายเหลือเกินแต่มนุษย์ใช้มันไม่เป็น และเป็นสาเหตุในอัลลอฮ์โกรธกริ้วและในที่สุดก็ถูกโยนลงไปสู่ไฟนรกในวันกิยามะห์ จากกับพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์